<coughs> งัวไผเกาะ เออ คือมาหาบุแต่ฮั้วแต่สวนแท้ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามแลงๆ ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านนั่นโนนฮังพี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ผัก โอ้ย ผักเลาเก็บเบิดแล้วบ่น่ะ มาเบิ่งสวนนั่น มาเบิ่งสวนนั่นแม่ใหญ่เพิ่นก่อน มาเก็บเอาผักนี่ มาเก็บเอาผักมาใส่ลาบนี่ มีผักพี่สังแน่ หัวผักบั่วนะ เลากู้ไปนำแล้วซะบ่ เลากู้ไปจักจุกล่ะ ได้จักอันนั้นล่ะ
สบายดีป้าลุง
หมากน้ำได้เป็นจักหมากล่
ะ เห็นแต่หมากเดียว
เป็นหมากเดียวนี้ เอาไปกินจักหมากแล้วอันนี้
ยังบ่ได้เอามากิน
โอ้โหย แล้วกัน สรุปแล้วผักบ่มีผักหยังซ้ำ ไปยืนเฮียงกันเบิ่งดูหะ เสี่ยวนำ ยืนเฮียงกันเบิ่งดู หันมา เบอร์ 9 กับเบอร์ 12 หัวผักบั่วเลาก็สิหัวใหญ่เนาะ <coughs> บ่ได้ผักหยังดอก ของเจ้ามีบ่ผักอีตู่แม่เฒ่า งามบ่
มันหักกะอันนั้น มันหักแตก
ใส
เอามาเก็บอันนั้นแม
เออ
มาเอาแม่มาหา
อยากได้ <coughs> สวนแม่เฒ่าอันนั้นกะน้องสาวของพ่อเฒ่านั่นน่ะ ปะ ออกจากสวนนี่ เฮาบ่มีหยังอยากได้แหละสวนนี่ หมากนอย เอาไปเฮ็ดแนวใดกินแม่เฒ่า
ไปแกงไปอีสาน
สะออนหมากพริกงามอีหลีเนาะ
งาม
หากหมากกระดกบ่ได้เว้าบ่ หรือว่ายังบ่ทันเป็น
เป็นอยู่ค่ะ เก็บเอา เจ้าอยากได้มากินก็ได้
ผักเจ้าเนี่ย
หมากมันแก่
ผักบั่วเจ้าบ่ทันได้กู้บ่
ผักบั่วข่อยกันนี่
ของแม่เฒ่าในเฮือนมันคือลาวกู้ไปจากนานแล้วเนาะ
เอา ลาวมันเป็นหัวแหละ ข่อยมันหักกะลก เก็บเอาแม่หมากพริกมากิน
อยากเน่าเนาะพริกอะเนาะ
เออ มันเอาหยังสิเจ้าว่า หมากกบมันเน่า
เออ คือเป็นแนวนี้วะ ยานะ
เหลือผมก็ไปหาปิดเอา
สะออนหมากพริกนี่นะ
นี่หมากอันนี้ก็มี นี่หมากเล่น หมากกระเทียม เออ มาปะกุ๊บนี่จะปะว่า
<coughs>
บ่เขาว่า
ดกอีหลีเนาะ อันนี้ก็ดี ยืน ยืน
ไม่พออีหละ
ยืน ยืน ยืน
สิลงมาเก็บเอาอยู่ลูก
ยืนอยู่นี่ดู ยืน ยืนอยู่ ตายมายืนพี่ตาย เดี๋ยวมา เบอร์ 10 เบอร์ 9 กับเบอร์ 12
เก็บเอาแม่หมากพริกดิบลัดดาวัน เก็บเอามาให้แม่ มึงยันมันอยากใส่แกงหน่อไม้
โอ้ย บ่มีดอก
ส่อง ส่องเอาอันหมาก
บ่มี บ่มี หาหน่อไม้สิแกงก็บ่มีคู่มื้อนี่
พี่มะเขือ พี่สอง พี่มะเขือ
หมากเล่นเจ้าสุกแล้วบ่นี่
พอดีเพิ่ม เอารถมาปะเห็นตู้นี่
ซื้อเขามาไว้อยู่อันนั้นเนี่ย
เก็บเอามานี่
โอ้ย มะเขือเพิ่นให้เก็บเอานี่ก็
พอดีหามื้อ
ฝนบ่ได้ตกบ่
ตก ฝนจะลนบ่ได้แฮง เก็บเอาหลังเขือ
ยังบ่จักลายสิเอาดอก อันนี้เอาก็ดี
เก็บเอาหาเลือกเอาหมากมันใหญ่ หาหมากได้พอดีกินเลือกเอา พี่เอาเก็บใส่ถุงยางไปพี่
บ่จักลายสิเอา
พี่ไป พี่ พี่ พี่
ให้เก็บมะเขือ บ่จักลายสิเอาพี่น้องเอ้ย เห็นมันละมันงามก็สะออน <coughs> มีแต่ซื้อมาไว้หมากพริกดิบก็ดี
ได้นี่
ซื้อเทื่อ 5,000 เจียวบ่
เอายังะ
มะเขือน่
เก็บเอา เก็บเอา เฮาบ่ได้กิน
เฮาบ่ได้กินว่าซั่น แฮงคักเนาะลูกสาว
ต้มอยู่บ่แซ่บ
ผักสงผักเสริมจะมีบ่แม่เฒ่า
ผักเสริมบ่มี
ใส่ลาบนี่นะ
ใส่ลาบเสียงน่ะ นี่เด้ มันบ่มี สวนอีลัดดาวัลย์บ่มีบ่ เบิ่งมา ไปเก็บมะเขือ โอ้ย หลานก็ได้ เอามาถุงยาง
สวนแม่ใหญ่ได้มีบ่เนาะ อีต่ายน้อย อีต่ายใหญ่ อีต่ายจิ๋วบ่นะ
มะเขือละวะ นี่มันเรียกบงกะเล่นบ่
มีฮอดบงทีเดียวนี่
เพราะมันจะบอกหักแล้ว เพราะมันจะบอกหัก มันเห็นบงกะเล่น
ผักชีเจ้านี่หว่านใหม่บ่แม่เฒ่า หว่านไปชุดหนึ่งแล้วบ่
หว่านชุดหนึ่งแล้ว แต่มันเป็น มันเปื่อย มันเปื่อยแล้วก็ค่อยหว่านใหม่อีก
บักพริกนี่บัดงามกะดอกกะเดี้ยแท้พี่น้อง เนาะ อันนี้สวนยายพี่น้องเอ้ย สวนยายเฒ่า ว่าสวนแม่ใหญ่นะ บ่ได้น้อยหน้านะของลาวนะก็ ผักอีตู่เพิ่นก็ขี้ร้ายอีหลีเนาะ บ่ บ่ บ่ก็ซ่างแม่เฒ่า บ่ก็ซ่าง ประเภทหมากพริกนี่บ่มีไผสู้ของลาวได้ ของแม่เฒ่า น้องสาวพ่อเฒ่า <coughs> หมากพริกแม่ใหญ่ยังบ่ได้งามส่ำ เอาหลกมาโลดแม่เฒ่า หลกมาโลด สวนไผซะอันนี้
สวนแม่ใหญ่มี
อันนั้นเด้
สวนแม่เฒ่า
ไผซะอันนั้น
เสี่ยวแม่ใหญ่
ผู้ใดอันน่ะ เอามาหั่นแหละ เอามาอยู่
ไม่ใช่ผักชี
ใส่เบิ่งหะ ผักน่ะ อันนี้ ยกขึ้น โอเค โอเค ถือเอา พอ ขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้อ สิเมือก่อนบัดนี้ ขอบมกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เอาไปมาต่อยมะขามไปแกะปอกขายได้นี่เนาะ เออ เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นนะ แต่เข้าโรงเรียนห้องเดียวกันได้หั่นนะ ลัดดาวัลย์กับนางต่าย ต่ายใหญ่ต่ายน้อยนะ ต่ายลูกนอกนะ ต่ายน้อย